สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับวันนี้ เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ทำบอนไซช้อนทองกัน เดี๋ยวเราจะไปตอนรากไทรกัน ว่าบอนไซช้อนทองเขาทำกันยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปกันเลยครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วต้นไทรเรามาหาต้นไทรกัน เราก็จะมา สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการรากของต้นไทรวันนี้เราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะตอน รากของต้นไทร เพื่อจะไปทำ บอนไซช้อนทองกันนะครับ นี่รากของต้นไทรก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นรากอากาศ มีความสวยงามแล้วแต่รูปลักษณ์ที่เราต้องการแล้วก็ ทำการตอนกันเลย เดี๋ยวเราจะตอนเลยนะครับ ครับเมื่อเราเจอรากที่ต้องการเราก็ทำการตัดเลยนะครับ ตัดเสร็จ เราก็เอาขุยมะพร้าวที่เราเตรียมมา หุ้มเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหุ้มกันครับ นี่เราก็ขุยมาครับ แล้วก็ผ่าขุย เล็กน้อย แล้วก็ทำการ แบะนี้เลย แบะขุย ต้นไทรเขาเป็นรากอากาศเขาออกง่ายอยู่แล้ว เราแค่เอาขุยมาล่อ ประมาณ 15 วันรากก็จะออกแล้วก็หุ้มห่อไปลักษณะนี้ แล้วก็ ให้ขุยมะพร้าวอมไว้ เสร็จแล้วเราก็มา มัดที่แน่น เขารากอากาศเขาจะเป็นรากที่ ยังลงมาหาน้ำเขาเป็นรากที่ออกรากง่ายอยู่แล้ว ประมาณ 15 วันรากก็จะออก เราเพื่อมาล่อรากให้เขาเป็นเราก็จะได้ เอาไปเพื่อลงกระถางแล้วก็เสียบยอด ในขั้นตอนต่อไปได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ นะครับเราก็คอยไปประมาณ 15 วัน อีกประมาณ 15 วันนะครับ เราก็จะมาดูกันว่ารากของต้นไทรต้นนี้นะครับ จะออกขนาดไหน นะครับ รอดูกันต่อไป วันนี้ถึงแล้วครบแล้วครับ15วันเราก็จะมาดูกันว่ารากต้นไทรที่เรามาทำไว้อะวันนี้มันออกรากขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันเลยครับ นี่เราจะให้เห็นรากของต้นไทรประมาณ15วัน นี่โหรากออกสวยงามเลย15วัน อันนี้พร้อมที่เราจะตัดเลยพร้อมที่เราจะตัด ที่เราจะไปติดยอดช้อนทองกันนะครับ นี่สวยงามมากรากต้นไทรนี่ โหรากเยอะแยะเลย รากมากมายเลย นะครับบ้านเพื่อนๆใครมีก็ลองทำดูนะครับเพื่อเป็นอาชีพได้ในยามที่เรา อยู่กับบ้านกักตัวกักเชื้อเพื่อชาติกันนะครับก็ลองมาทำกันดู นี่ครับรากสวยงามและเดี๋ยวขั้นตอนการที่เรา จะเอาไปเสียบกับยอดช้อนทองอีกขั้นตอนก็ คอยติดตามดูกันอีกช่วงหนึ่งนะครับ เนี่ยดูรากที่เราตัดไว้เฉยๆมันยังออกเลยแล้วเราเอาขุยมะพร้าวมาล่อๆหน่อยเดียวมันก็ออกแล้ว ซึ่งรากต้นไทรนี่มีความสวยงามเฉพาะตัวของมันเลย ครับนี่ก็คือรากไทรที่เราตัดมาเพื่อจะเตรียมทำ ติดยอดกับช้อนทองนะครับเพื่อเป็นบอนไซช้อนทองนี่เราก็เอามาตกแต่งราก ตัดแขนงรากออกทำให้สวยงามเรียมเชี่ยม แล้วก็เตรียมลงกระถาง ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่แล้วกดให้แน่น ยกเยกมั่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไม้ปักยึด เพราะรากเขายังไม่เกาะ ลงกระถางเตรียมคอยเสียบยอดช้อนทอง เสร็จอีกหนึ่งกระถาง เสร็จ ต่อรากไทร เตรียมคอยรดน้ำ ตอนนี้เราก็จะมาเลือกยอดของช้อนทอง เพื่อจะนำไปติดกับรากต้นไทรที่เราได้มานะครับ นี่เราก็เลือก ยอดอวบๆสวยๆอย่างนี้ประมาณนี้ เพื่อจะไปเสียบยอด เอายอด ช้อนทอง ไปเสียบกับรากต้นไทรที่เราเตรียมมา อันนี้เราก็ได้แล้วไปเดี๋ยวเราไปเสียบกันเลย อันนี้เรามาดูอุปกรณ์การเสียบยอดนะครับ ก็มี ยอดของช้อนทอง แล้วก็มีดแล้วก็ถุงเอาไว้อบไว้ห่อยอดนะครับ แล้วก็เชือก เรามาดูขั้นตอนการเสียบยอด อันเนี้ยเมื่อได้ยอดมาแล้วนะครับ เราก็จะเอายอดมาเสียบ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะทำการปาดให้ดูที่การปาด อันนี้เราปาดไว้มั่งแล้วแต่ทำให้ดูหน่อย กรีดลงมาตรงนี้กดมีดให้ แน่นหน่อย เพราะเปลือกเขาจะค่อนข้างแข็ง เสร็จแล้วแล้วก็บากเพื่อเปิดเปลือกบนหน่อยนึง เวลาเรา เสียบยอดเข้าไปอ่ะมันจะได้ไม่ไปกด ยอดจะได้มีที่ว่างในการที่ เวลาเรามัดได้ยอดมันจะได้ไม่ไปกดกับเปลือก นะครับ ถ้าเราเปิดเปลือกได้แล้วก็ เป็นนั่นนิดเดียว นะครับ เอามีดค่อยๆแหวะเปลือกออก ให้เปลือกมันร่อนออกนี้ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ เปลือกจะร่อนออก แล้วเราก็มาทำใบ ใบก็ไว้เล็กน้อย ปาดใบออก เอาไว้สัก 3-4 ใบก็พอ เพราะว่า เอาไว้มากเดี๋ยวมันจะสลัด กิ่งเขาเล็กมากเราก็ต้องค่อยๆ บางกิ่งก็ใหญ่ ปาดเป็นรูป เป็นปากฉลาม คราวนี้ แล้วก็เก็บ ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่ง เราจะเอาสักกี่ตาก็ได้เราก็ใส่ไป ได้ถึงตาแล้วเดี๋ยวพกทีเดียวเลยแล้วก็ หมุนไป แล้วก็มาเตรียมยอดใหม่อีก กิ่งหนึ่งใส่ได้หลายยอดแล้วแต่เราแล้วแต่กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ถ้ากิ่งใหญ่เราก็ใส่มากยอดหน่อยมันก็จะฟูเร็วเวลามันใหญ่ ก็จะเป็น พุ่มสวย ประมาณ4 ใบ ปาดให้เป็นปากฉลามเหมือนเดิม มีดต้องคม ลักษณะนี้ เราก็มาแหวะเปลือก แหวะเปลือกแล้วก็เสียบเข้าไป ดันลงไปให้มันแน่นหน่อยมันชิดด้านใดด้านหนึ่งจะเป็นด้านนี้จะเป็นด้านนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นด้านนี้ก็ได้ แต่ชิดด้านใดด้านหนึ่งจะเสียบไว้ตรงกลางถ้าเสียบไว้ตรงกลาง เปลือกจะไม่ประสานมันก็จะไม่ติด อันนี้ เราก็ทำกิ่งต่อไปเหมือนเดิม ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำกันดู ว่างๆ ฆ่าเวลาอยู่กับบ้านบางทีเกิดความเบื่อหน่าย เราก็หันมาปลูกต้นไม้เพื่อ ให้ จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน มาทำต้นไม้จิตใจสงบ แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยเราไม่ต้องไปซื้อเขา นี่อันนี้ก็ติดไปได้อีกหนึ่ง ต่อไปก็ยอดต่อไป ใบเด็ดเลยก็ได้ 3-4 ใบพอนะครับ ต้องระวังมือด้วยเพราะว่า บางกิ่งมันเล็กมาก นี่เราก็แหวก เหน็บลงไป นะ เหน็บลงไปให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะให้มุมของกิ่งมุมของยอดเนี่ย เปลือก กับเปลือกของตอเนี่ยให้มันประสานกันไปริมหนึ่ง นี่ก็อีกอันยอดหนึ่ง ทีนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่นี่เราติด5ยอดเลย แล้วก็ปาดอีกเหมือนเดิมครับ อย่างนี้ แล้วก็ เสียบไปอีกเหมือนเดิม เราต้องระวังเลยนะถ้ามันเคลื่อนเราจะตัด จับ ปรับเข้าไปบางทีมันเคลื่อนออกมา เพราะเดี๋ยวถ้าไม่เข้าไม่ตรงรอยมันก็จะไม่ติด เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาเชือกใช้เชือกฟาง นำมารัดยอดให้แน่น การรัดยอดเราก็พันมาให้มันเกินหน่อยนึง ให้เชือกมันไขว้ไว้เราจะได้มีกำลังดึง ไม่ต้องเป๊ะมากแต่ว่าให้แน่น มันจะรูด แล้วก็พันไป ลองหัดทำดูติดแน่นอน ยิ่งใหญ่ยิ่งสวย ใบก็ไม่รกบ้านมาก เพราะว่า ใบเขาเล็กเขาไม่ค่อยสลัดเหมือนต้นไม้อื่นต้นไม้อื่นเราต้องมานั่งเก็บใบเยอะ อันนี้เป็นใบยอดของช้อนทอง เป็นไม้มงคลด้วยแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศเหมาะที่จะ ไว้ปลูกข้างๆบ้านในบ้าน ยิ่งใหญ่ยิ่งสวย นี่เมื่อเราพันเสร็จเราก็มัดไปเลย เมื่อมัดเสร็จแล้ว เราก็เอาถุงมา อบไว้เพื่อลดการคายน้ำใบก็จะได้ไม่ร่วงหมด พอมากิ่งจะประสานกันมันก็ติดพอดี เราก็อบไว้เพื่อการคายน้ำ ก็ครอบไว้ครอบแบบนี้ ดึงจัดระเบียบหน่อย ถุงนี่เราต้องปิ้นกลับกันเพื่ออย่าให้มันพองถ้าไม่งั้นมันจะ แบน พอมันแบนเสร็จมันเกิดเหือข้างในมันก็จะ ทำให้ใบชื้นอาจจะเกิดชราได้ นี่นะครับผูกมัดไว้ แค่นี้ ประมาณ 5-7 วันเราก็เปิดได้ แล้วก็ ถ้าใบอาจจะมีร่วงมั่งใบโคนๆใบประมาณใบสองใบก็ไม่เป็นไร ถ้ายอดเขียวก็ใช้ได้ แล้วก็ รดน้ำปกติ จนฝ่าเขาจะงามเป็นทรงพุ่ม แค่นี้ไม่มีอะไรมากต้นไทรปลูกง่ายอยู่แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาติด ยอดช้อนทอง กับรากไทรให้เพื่อนๆได้รับชมกันหวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับว่างๆก็ลองไปหัดทำกันดูเพื่อเป็นไม้ประดับในบ้านของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันก็คอยติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ